ฮัลโหลทุกคน วันนี้พี่โบจะมาขัด ผิวให้ดูกันนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วผิวไม่แห้งนะ ขาวใสขึ้นทันทีหลังขัดนะคะ ใช้ทุกวันได้เลยนะ กลิ่นหอมมาก แล้วก็เนื้อสครับคือละเอียดมากเลย นี่ขัดวนไปนี้เลย ขัดเลย นี่นะ ขัดไปเลยจ้ะ อยากขัดตรงไหนก็ขัดไปเลยจ้ะ ขัดตรงคอขัดเลยไหม ยิ่งขัดผิวยิ่งใสยิ่งเนียนขึ้นนะแน่นอน ขัดได้ทุกวันเลยเลิกลงเลิกแรกขัดเข้าไปเลยนะคะ ขัดซอกนมซอกนม ขัดหน้ายังขัดได้เลยอ่ะพี่โบขัดให้ดู นี่นะ ขัดไปเลย นี่ขัดขัดขัด ขัดไปเลยนะขัดขัด นี่ ขัดทั้งตัวเลยพี่โบใช้ทุกวันเลยนะ ใครผิวไม่ใสโดนแดด ตากลมเยอะๆ เจอมลภาวะข้างนอกเยอะๆนะคะนี่ขัดไปเลยนี้เลย เห็นไหม ขัดลงขัดหลังลดสิวก็ดีนะคะ ตรงนี้นะ ลดสิวตามหลัง ซอกคอดำรักแร้ดำขัดได้หมดเลยนะ พี่โบใช้เองรับประกัน นี่นะคะ พอผมจะหลุด นี่นะคะ ลองขัดได้เลย จะหลุด นี่นะ กลิ่นหอมมากนะคะ ราคา159 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีด้วยนะ นี่ ขัดนงขัดหน้าก็ได้ด้วยนะจ๊ะนี่ดู ทุ่มทุนสร้างมากเลยวันนี้ฉัน ขัดไปเลยขัดไปเลย อยากขัดตรงไหนก็ขัดไปเลยจ้า ใช้ทุกวันเนื้อสครับละเอียดมาก ไม่บาดหน้าด้วยนะ ไม่บาดผิวนะ ใช้แล้วติดใจแน่นอน เป็นยักษ์ผิวกันไปเลยวันนี้ โอเค ฝากสินค้าแบรนด์พี่โบไว้ด้วยนะจ๊ะ สครับมะนาวขาวปี๊ดนะจ๊ะ บายลูซี่แบรนด์นะ วางก่อน น้ำให้ดูกันเลยทีเดียว เห็นไหมทุกคนพอขัดแล้วอ่ะ พอขัดแล้วว่าผิวมันใสมากเลยเห็นปะ เนี่ยใสขึ้นเลยนะดูหน้าพี่โบดิ เห็นไหม นี่พอขัดเสร็จแล้วมันใสมากเห็นปะ เนี่ย ขัดไปเลย ขัดได้ทุกวัน ขัดแล้วผิวจะเนียนแบบใสกิ๊กมากเลยนะ เดี๋ยว ใครมีสิวที่หลังสิวที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยรักแร้ดำๆอ่ะ เนี่ยดูพี่โบดิรักแร้เห็นปะขาวมากเลยค่ะผู้ชมดู เนี่ยดู ไม่ขี้โม้เลยนะ ทดลองเองก่อนขายแน่นอน สารสกัดอัดแน่นมาก ค่ะ ใครอยากซื้อนะติดต่อตัวแทนจำหน่ายพี่โบได้ทั่วประเทศไทยเลยนะนี่นะมีประเทศลาวก็มีนะล่าสุดเนาะ นี่ดูเห็นไหม หน้าใสเองหน้าใสเนียนผิวเนียน นี่นะคะ ฝากสินค้าอีกหนึ่งตัวด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ